สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มานั่งคุยกับพี่รินอีกแล้ว วันนี้พี่รินมีเรื่องมันเหลามันเหลา พี่รินมีเรื่องแบบ story แบบ story ของผู้ชายฝรั่งประเทศนี้ประเทศนอร์เวย์นะคะ กับผู้หญิงไทยเป็น story ที่ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันจะเป็นยังไง พี่รินก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคู่นี้นะคะ เรื่องราวของคู่นี้ไม่รู้ว่ามันจะเป็นเรื่องราวของคำว่าเนื้อคู่ หรือว่าคู่เวรคู่กรรม คู่ลางคู่ผานอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะเดี๋ยวยังไงวันนี้ ฟังเสร็จนะคะ ฟังจบยังไงคอมเมนต์บอกพี่ลินด้วยว่าคู่นี้พวกคุณจะเรียกว่าคู่อะไรนะคะ เข้าเรื่องกันเลยไม่เวิร์นเมอร์นะคะ มีผู้หญิงไทยคนนึงนะคะเธอแต่งงานกับครั้งแรกที่เธอย้ายเข้ามาอยู่ประเทศนอร์เวย์เนี่ย เนื่องจากเธอแต่งงานกับผู้ชายนอตคนหนึ่งนะคะแต่งงานกับผู้ชายนอตคนหนึ่งแล้วย้ายมาอยู่ที่ประเทศนอร์เวย์แล้วพอย้ายมาอยู่ด้วยกันคือความรักมันไปกันไม่ได้ไงเธอ คือก็มีปัญหาด้วยกันตลอดทะเลาะกับสามีตลอดอะไรประมาณนี้พอแล้วหลังจากนั้นเธอกับสามีเธอแยกทางกันนะคะแยกทางกันกับสามีที่แต่งงานกันถูกต้องตามกฎหมาย สุดท้ายก็แยกทางกันแล้วพอแยกทางกับสามีปุ๊บผู้หญิงไทยคนนี้นะคะ เข้า login เข้าไปในเว็บหาคู่นะคะ เป็นเว็บของ Tinder นั่นเองนะคะ ที่เป็น popular ที่สุดเลยในประเทศนอร์เวย์นะก็คือ Tinder ก็นางก็เริ่มที่จะหาสามีใหม่นะคะ เพราะว่าก็เลิกกับสามีไปแล้วเนาะก็หาเป้าหมายใหม่มันก็ไม่ผิดอยู่แล้วใช่ไหมคะแล้วพอลงเข้าไปไม่กี่วัน นางก็ไปเจอผู้ชายคนหนึ่งนะคะเป็นผู้ชายที่อายุน้อยกว่าผู้หญิงคนนี้ก็4 ปี 5 ปีนะคะ4 ปี 5 ปี แล้วก็จุดเริ่มต้นมันเริ่มจากตรงนี้นะคะ แล้วต่างฝ่ายต่างชอบกัน match กันนะคะก็ไปกดคนนึงก็ไปกดไลค์ไปกด แล้วสรุปว่าสองคนนี้ match กัน แล้วคราวนี้คุยกันนะคะสองคนนี้เริ่มคุยกัน ผู้หญิงไทยกับผู้ชายนอตคนนี้เริ่มคุยกันแล้วแชทกันไปแชทกันมา ถึงวันที่นัดกันนะคะนัดกันสองคนนี้ออกไปเดทกัน ไม่เชิงว่าไปเดท แล้วก็ผู้ชายคนนี้เขาก็จะอยู่ไม่ไกลกับผู้หญิงคนนี้ ตรงที่ผู้หญิงไทยคนนี้อยู่ แล้วสองคนนี้คุยกันมาพอสมควร เริ่มทำความรู้จักกันมากพอสมควรแล้ว คราวนี้ตกลงปรงใจกันว่าจะเจอกันนะสองคนนี้ก็นัดเจอกัน ผู้หญิงคนนี้นะคะ ผู้หญิงคนนี้ผู้หญิงไทยคนนี้ ไปหาผู้ชายคนนี้คือไปเยี่ยมผู้ชายคนนี้ที่บ้านเพื่อที่จะไปทำความรู้จักกันนะคะพอไปปุ๊บก็ทำความรู้จักกัน ผู้ชายก็พาไปเดินเล่น พาไปทำความรู้จักไปพายเรือพายอะไรแบบนี้ก็คือว่าค่อนข้างที่จะมีความประทับใจและโรแมนติกในเดทแรกนะคะ พอไปเจอกันครั้งแรกมีความสองคนนี้มีความรู้สึกว่าเฮ้ยคือแบบไปอยู่ด้วยกันแล้วรู้สึกว่ามีความสุข เป็นเหมือนกับรู้สึกว่าเฮ้ยเข้ากันได้อะไรประมาณนี้ แล้วในวันนั้นเองนะคะสองคน มีอะไรกันนะคะสองคนนอนด้วยกันวันนั้นเลย เพราะว่านางไปบ้านของผู้ชายนะคะ แล้วก็พอหลังจากที่ไปเดินเล่นไปทำความรู้จักไปอะไรกันเสร็จก็คือสองคนมีความพึงพอใจซึ่งกันและกัน ตกลงก็คือมีอะไรกันวันนั้นเลย อันนี้มันก็ไม่ผิดนะคะ เพราะว่าต่างฝ่ายต่างความพึงพอใจของกันและกันต่างฝ่ายเรื่องเซ็กในต่างประเทศเนี่ยของคู่อะไรประมาณนี้มันคือมันเป็นเรื่องปกติมันก็จะอยู่ที่ความยินยอมของทั้งสองฝ่าย อันนี้พี่ลินถือว่ามันเป็นเรื่องปกตินะคะ แล้วก็ต่างคนต่างมีอายุแล้วบรรลุนิติภาวะรู้ความรู้อะไรกันหมดแล้ว ก็คือเขาสามารถตัดสินใจกันเองได้ว่าเขาจะมีเดทแบบไหนอะไรแบบไหนอะไรประมาณนี้นะคะ คือหลังจากวันนั้น หลังจากที่ไปออกไปเดทกันนะคะ ไปทำความรู้จักกัน รู้สึกชื่นชอบกัน รู้สึกว่าเรื่องเซ็กส์เรื่องอะไรนี่เข้ากันได้ นะคะ แล้วหลังจากนั้นก็คือ หลังจากเดทวันนั้นก็คือแยกย้ายกัน แยกย้ายกันไปนะคะ ต่างคนต่างไป แล้วก็คือก็ยังติดต่อหากันอยู่เรื่อยๆนะคะ แล้ว พอหลังจากวันนั้นมา ผู้ชายเริ่มที่จะห่างหาย อ่ะเพราะก็คือว่าคือจะหายไปเป็นช่วงๆ คือบางทีหายไป2 อาทิตย์อ่ะเวลาผู้หญิงไทยคนนี้ส่งข้อความกลับไปเขาก็จะไม่อ่านเขาก็จะไม่ตอบไม่อะไรเลย คือพอหลังจากนั้นประมาณ2 อาทิตย์3 อาทิตย์เขาถึงจะตอบกลับมาอะไรประมาณนี้ แต่ ช่วงนั้นน่ะ ผู้หญิงไทยคนนี้ยังไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าผู้ชายคนนี้น่ะ คือยังไม่รู้จักกันดีมากพอว่าเขา อะไรยังไงอะไรประมาณนี้ไงคะนางก็เลยไม่เข้าใจนางก็เลยคิดว่าเฮ้ย ได้ฉันแล้ว หลอกฟันฉันแล้ว คือได้ฉันแล้วก็ทิ้งฉันเลยไม่สนใจอะไรประมาณนี้นาง คือผู้หญิงไทยคนนี้เริ่มที่จะมีความ negative นะคะ negative ในผู้ชายคนนี้แล้ว เริ่มที่จะเฮ้ยเริ่มที่จะเฮ้ยไม่ไหวแล้วอะไรประมาณนี้ ก็เลยคือเริ่มที่จะแบบใจออกๆก็คือคิดว่าเขาบอกว่าเออถ้าเขาฟันฉันแล้วเขาก็คงจะไปแล้วเขาก็คงจะไม่มีอะไรอะไรประมาณนี้ แล้วคราวนี้นางก็เริ่มที่จะถอดใจผู้หญิงไทยคนนี้ก็เริ่มที่จะถอดใจกับผู้ชายคนนี้ แล้วอยู่ดีๆผู้ชายคนนี้ก็เที่ยวไปเที่ยวมาเที่ยวหายเที่ยวไปเที่ยวมา คือทำตัวเป็นประมาณนี้ แต่ว่าผู้ชายคนนี้ผู้ชายน็อตคนนี้ไม่ยอมที่จะปล่อยผู้หญิงคนนี้เลย คือเวลาที่เขากลับมาเนี่ย เวลาที่เขาส่งเขาก็จะพยายามที่จะตื้อส่งข้อความมาหาผู้หญิงคนนี้พยายามที่จะติดต่อนะคะ ก็เขาก็จะพยายามที่จะติดต่อจะอะไรก็แล้วแต่เขาจะไม่ยอมปล่อยผู้หญิงไทยคนนี้เลยนะคะ ทั้งที่บางครั้งนี่เขาหายไป2 อาทิตย์ ไม่ตอบข้อความนาง2 อาทิตย์3 อาทิตย์ คือปุ๊บพอ2 อาทิตย์3 อาทิตย์อยู่ดีๆตอบข้อความกลับมาอะไรเงี้ยแล้วผู้หญิงไทยคนนี้ก็คืองอนแล้วไง คือเธอเข้าใจไม่เอาแล้วไง อยู่ดีๆก็หายไป2-3อาทิตย์ไม่ตอบข้อความไม่อ่านข้อความเลยใครเขาจะทนถูกไหมคะก็ไม่ทนผู้หญิงคนนี้ก็ทำเป็นเมินเฉยผู้หญิงไทยคนนี้ก็คือไม่สนใจก็หาใหม่ไปเรื่อยอะไรประมาณนี้ก็คือไม่สนใจเธอแล้วแต่ผู้ชายคนนี้นะคะ เวลาที่เขากลับมาเวลาที่เขาตอบข้อความเขาจะ มีความพยายามมากที่จะ จับผู้หญิงคนนี้ไว้ที่จะเขาจะเรียกว่าอะไรที่ไม่ยอมปล่อยเขาพยายามทุกอย่างทำทุกอย่างที่จะให้ผู้หญิงคนนี้ คุยกับเขาเวลาที่เขากลับมาอะไรประมาณนี้แล้วสุดท้ายผู้หญิงไทยคนนี้ใจอ่อน ใจอ่อนอาจจะเป็นเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่มีความประทับใจร่วมกันการที่มีเซ็กด้วยกันแล้วมีความรู้สึกว่าเซ็กเข้ากันได้อันนี้หรือเปล่าที่ทำให้สองคนยังที่ไม่ลืมกันคือ connect กัน ตัดกันไม่ขาดอาจจะเป็นตรงนี้ก็ได้ในความคิดของพี่ลินนะคะ แล้วผู้หญิงไทยคนนี้ใจอ่อน นะใจอ่อนก็ยอมกลับมาคุยแล้วก็คบกับผู้ชายคนนี้อีกมาพบกับผู้ชายคนนี้อีกแล้ว หลังๆมานะคะผู้หญิงไทยคนนี้ก็เริ่มว่าเริ่มด่าผู้ชายคนนี้เริ่มที่จะบอกว่าจะอยู่ดีๆเธอหายไป 2-3 อาทิตย์อะไรจะให้ฉัน คุยกับเธอจะให้ฉันคบกับเธอได้ยังไงอะไรประมาณนี้อ่ะแล้วเขาก็เริ่มนะคะหลังจากนั้นที่เขารู้ว่าสาเหตุว่าที่ผู้หญิงไทยคนนี้ทำไมถึงไม่ค่อยจะอะไรกับเขามากไม่ค่อย อยากจะพูดกับเขาทำไมโกรธเขาอะไรเงี้ยเขาก็เลยพยายามที่จะ ทำตัวให้ดีขึ้นกว่าเดิมแต่ก็ทำได้ดีขึ้นได้นิดหน่อยอะไรประมาณนี้แล้วสุดท้ายสองคนนี้ก็กลับมาคบกันอีกคือกลับมาแบบไม่เชิงว่าคบก็คือไปมาหาสู่กันคุยกันแชทกันปกติคือบางครั้งผู้ชายก็มาหาผู้หญิงคนนี้ที่บ้านอะไรบางอย่างเนี้ยก็คือเหมือนคนคบกันช่วงแรกๆคบกันนะเธอแล้วความรักครั้งนี้ นะคะเริ่มกันใหม่อีกครั้งครั้งนี้กลับมาคุยกันกลับมาคบกันครั้งนี้เหมือนจะไปได้ดีเหมือนจะไปได้ดีนะคะสองคนนี้ไปมาหาสู่กันผู้ชายเวลากลับมาจากทำงานนางก็จะมาหาผู้ชายของผู้หญิงคนนี้นะคะแล้วเอาอยู่ด้วยกันก็จะมาอยู่ด้วยกันที่บ้านทำกับข้าวทำอะไรอยู่ด้วยกันนุ่งนิ่งนุ่งนิ่ง2 วัน 3 วันตามภาษาเหมือนจะไปได้ดีเหมือนความรักกำลังจะสุกงอมแล้วก็ไปได้สวยแต่ มันมีเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้นนะคะ ช่วงครั้งสุดท้ายที่ผู้ชายคนนี้นะคะผู้ชายน็อตคนนี้มาอยู่กับผู้หญิงไทยคนนี้ เป็นช่วงที่ประทับใจอีกแล้วแหละเธอเขามาอยู่ด้วยกัน3 วันตอนนั้นมาอยู่ด้วยกันแล้ว3 วันแล้วอยู่ด้วยกันเหมือนแบบเป็นคู่รักกันน่ะเหมือนครอบครัวกันแล้วอยู่ด้วยกันทำกับข้าวให้กันกินอยู่ด้วยกันแบบนุ่งนิ่งนุ่งนิ่ง แล้วพอผู้ชายคนนั้นกลับไปจะกลับไปทำงาน กลับไปทำงานหลังจากที่ผู้ชายคนนั้นกลับไปได้1 วันได้วันเดียวนะคะแล้ว อยู่ดีๆไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันอยู่ดีๆไม่รู้เป็นอะไรโดนใจผู้หญิงไทยคนนี้นะคะ ไปเจอไปเล่น Instagram ไปเจอ รูป แฟนของเขาผู้ชายคนนี้ใน Instagram กับเด็กคนหนึ่ง เธอ มันเจ็บนะ เหมือนคืออยู่ดีๆ คุณคิดดูนะ อ่ะอยู่กับเราดีๆ เฮ้ย เหมือนเป็นแฟนเราอะเหมือนเป็นแฟนเราแล้วอยู่ดีๆ คุณไปเล่นอินสตาแกรมเล่น Facebook แล้วไปเจอรูปแฟนของคุณน่ะ ไปพบว่าแฟนของคุณน่ะมีลูกแล้วอะ เออมีลูกมีเมียแล้วอะไรประมาณนี้ในคือเอาจริง ๆ คือมีลูกมันก็ต้องมีเมียใช่ไหม เออแต่คนประเทศนอร์เวย์เขาถ้าเกิดว่ายังไม่แต่งงานไม่อะไรกันเขาจะไม่เรียกว่าเมียนะคะ ถ้าไม่ได้อยู่ด้วยกันเป็นแบบ samboer อะไรอย่างเงี้ยคืออยู่ด้วยกันอะไรเขาจะไม่เรียกว่าเมียนะคะ ถึงว่าจะมีลูกมีอะไรด้วยกันเขาก็ไม่เรียกว่าเมียนะอยู่ดีๆนางไปเจอคือมันเจ็บอะเธอ คืออึ้งคือนางมือสั่นเลยอะผู้หญิงไทยคนนี้คือมือสั่นคืออึ้งไปแล้ว คือคิดว่าเฮ้ยคือเจ็บเจ็บจนพูดไม่ออก เจ็บจนพูดไม่ออกแต่ในความที่อยากจะรู้นะคะในความที่อยากจะรู้ว่ามันคืออะไรกันแน่ มันคืออะไรกันแน่ นางก็ยังไม่ถามผู้ชายคนนั้น ถามผู้ชายน็อตคนนั้นนะคะ นางเลือกที่จะไปกดถูกใจรูปนั้นที่เห็นแฟนนางนอนกอดกับเด็กอยู่นะคะ แล้วพอนางไปกดถูกใจปุ๊บ เจ้าของอินสตาแกรมนะคะ ส่งข้อความมาหาเธอทันที ส่งมาข้อความมาหาผู้หญิงไทยคนนั้นทันที เป็นผู้หญิงชาวเวียดนามนะคะส่งมาถามทันทีว่าเธอเป็นใคร เพราะว่าเขาคงจะเข้าไปดูแล้วก็ไปเปิดดูโปรไฟล์แล้วว่าเป็นผู้หญิงไทยใช่ไหม แล้วคราวนี้เขาก็เลยคือจะสงสัยว่า คือเอ้ยเธอเป็นใครทำไมมากดรูปถูกใจรูปลูกฉันกับแฟนฉันอะไรประมาณนี้หรือเปล่า ในความคิดของพี่ลินนะเขาก็เลยส่งข้อความมาเลยว่าเธอเป็นใคร เขามาถามผู้หญิงไทยคนนั้นว่าเธอเป็นใคร แล้วคราวนี้ผู้หญิงไทยก็ไม่พูดเยอะนะคะ ไม่พูดเยอะ นางก็ส่งแชทข้อความแชทที่ผู้ชายคนนี้กับเธอน่ะคุยกัน ก็ส่งไปว่าเราคบกันเราเป็นแฟนกันอะไรประมาณนี้เราอยู่ด้วยกัน เขามีฉันอยู่ในชีวิตอีกคนหนึ่งคนอะไรประมาณนี้ ก็คือแคปเอาข้อความหน้าจอของคำพูดที่เขาแชทกันกับแฟนของเขานะผู้ชายนั้นคนนี้ส่งไปให้ผู้หญิงคนนั้นนะคะ ที่มีลูกกับแฟนของเขาเนี่ย <laughs> ส่งไปให้ดูอ้าวมันจะเหลือไหมล่ะคุณคิดว่ามันอะไรจะเกิดขึ้น ก็คือสรุปสองคนเขาผู้หญิงคนนั้นนะคะที่มีลูกกับแฟนเขาเนี่ย ก็รู้เรื่อง สงครามเกิดสิคะคุณ สงครามเกิดนะคะ แล้วยังไม่พอนะคะ ผู้หญิงไทยคนนี้ส่งรูปที่แคปเอาหน้าจอที่เขาเจอใน Instagram ส่งไปให้ผู้ชายไปให้แฟนดู แล้วขอคำอธิบาย แล้วก็ถามผู้ชายว่า เธอมีเมียอยู่แล้ว เธอมีครอบครัวอยู่แล้ว เธอมีลูกอยู่แล้วทำไมเธอมายุ่งกับฉัน เธอโกหกฉันทำไม ผู้ชายคนนั้นตอบว่า ฉันไม่มีเมีย ฉันยอมรับว่าฉันมีลูก แต่ฉันไม่มีเมีย เขาพูดมาแค่แบบนี้ ฉันไม่เคยแต่งงาน ฉันไม่เคยหมั้น ฉันไม่เคยมีซ้ำบูฉันไม่เคยอยู่กับใคร แต่ฉันมีลูกในความคิดของพี่รินในความที่เขาพูดนะคะ ในความคิดของพี่รินคือผู้ชายคนนี้ ไปนอนกับผู้หญิงคนนี้จนผู้หญิงคนนี้ท้องนะคะจนผู้หญิงคนนี้ท้อง แต่ผู้ชายคนนี้ ไม่ยังไม่พร้อมที่จะมีครอบครัวหรือแต่งงานหรือจะใช้คำว่าเมียกับใครทั้งนั้นนะคะ ในความคิดของพี่รินนะคะ แต่เขาพูดได้แค่ว่าเขามีลูก แต่เขาไม่มีเมีย เขาไม่เคยมีเมีย เขาบอกอย่างนี้นะคะ แต่เขารับผิดชอบลูกนะคะ แล้วหลังจากนั้นคือเกิดความทะเลาะกันแล้วผู้หญิงไทยกับผู้หญิงคนนี้คนที่มีลูกกับแฟนของเขาเนี่ย ก็ทะเลาะกันแล้วผู้หญิงคนนี้ก็ดูถูกผู้หญิงไทยสารพัดนะคะผู้หญิงคนนี้เป็นผู้หญิงเวียดนาม เป็นคนเวียดนามนะคะ เป็นผู้หญิงเป็นผู้ดูถูกเขาสารพัดอัชอะไรประมาณนี้คือแบบขยะแขยงที่ผู้ชายที่สามีทำไมมาเอาผู้หญิงไทยอะไรน่าเกลียดน่าขยะแขยงเอ้ยฉันอยากจะอ้วก ฉันอยากจะอะไรประมาณนี้ นางดูถูกคนไทยนะคะ ผู้หญิงไทยคนนี้สารพัดสารเพ แล้วนางก็เลยถามว่าพวกเธอสองคนน่ะอยู่ด้วยกันแบบไหน แบบเพราะพวกเธอรักกันหรือว่าอยู่เพราะแค่เรื่องเซ็กเรื่องอะไรแบบนี้เขาถามมาประมาณนี้นะคะ แล้วผู้หญิงไทยคนนี้ก็เลยตอบไปว่า เธอก็ต้องไปถามผู้ชายของเธอนะคะถามผู้ชายของเธอว่าเขาต้องการอะไรเขาคิดแบบไหนกันแน่ฉันไม่รู้ แต่สำหรับฉันฉันคิดว่าฉันไม่เอาแล้วผู้ชายคนนี้ ถ้าฉันเห็นว่าเธอสองคนมีลูกด้วยกันแล้ว แล้วก็ยังไม่ได้ตัดขาดกันยังไม่เลิกกันยังอยู่ด้วยกันเขามีเมียอยู่แล้ว ฉันจะเลิกยุ่งกับผู้ชายคนนี้ คือผู้หญิงไทยคนนี้เลือกที่จะเดินออกมานะคะเลือกที่จะเดินออกมาจากผู้หญิงคนนี้ จากครอบครัวนี้จากผู้ชายคนนี้เลือกที่จะเลิก แต่ผู้ชายคนนี้ยังตอแยไม่ยอมที่จะเลิก ผู้หญิงไทยของเราคนนี้นะคะ ก็สวมบทเป็นนางเอกนะคะ ยอมเดินออกมานะคะ จากครอบครัวครอบครัวนี้นะคะ แล้วผู้ชายคนนี้ก็ยังไม่เลิกลาผู้ชายคนนี้ก็ยังตามตื้อยังยืนยันคำเดิมว่าเขาไม่เคยมีเมียแต่เขามีลูกเขาไม่เคยไปอยู่ด้วยกันกับผู้หญิงคนนี้ แต่คือเที่ยวไปเที่ยวมาเพื่อที่จะไปดูแลลูก เป็นบางครั้งบางคราวแค่นั้นเองนะคะ แต่ผู้หญิงไทยคนนี้คือไม่ฟัง คือนางแบบนางยอมเดินออกมาสวมบทนางเอกยอมเสียสละเป็นผู้เสียสละเพื่อเห็นแก่เด็กนั่นเองอะนะ <laughs> เพื่อเห็นกับเด็กนั่นเอง นางก็เดินออกมา หลังจากนั้นผู้ชายไม่ยอมคือยังจะพยายามที่จะติดต่อกับผู้หญิงไทยคนนี้อยู่ ผู้หญิงไทยคนนี้เลือกที่จะบล็อกทุกช่องทางนะคะบล็อกทุกช่องทางบล็อกทุกคนนะคะ แต่นะคะผู้ชายคนนี้แฟนของเขาผู้ชายคนนี้ไม่ยอมที่จะเปิดเผยคนที่มีผู้หญิงที่มีลูกด้วยกันกับเขานะคะ เขาจะสั่งห้ามไว้เลยให้ผู้หญิงเวียดนามคนนี้ว่าห้ามเอาเขาลงในโซเชียลต่างๆ เด็ดขาด ห้ามแท็กเขาในโซเชียลต่างๆ ห้ามบอกให้ใครรู้ว่า ห้ามไปพูดกับใครว่าเขาเป็นแฟนเป็น สามีเป็นอะไรแบบนี้คือเขาจะห้ามทุกสิ่งอย่างไม่ให้เกี่ยวข้องไม่ให้ผู้หญิงคนนี้โชว์อะไรของเขาก็แล้วแต่มีส่วนร่วมอะไรก็แล้วแต่ ในส่วนคือเรื่องส่วนตัวของเขาผู้หญิงคนนี้ไม่มีสิทธิ์ที่จะเอาลงในอินเทอร์เน็ตเพื่อที่จะบอกกับใครว่าเขาเป็นสามีเขาเป็นอะไรแบบนี้นะคะแล้วถ้าเขารู้ เขาจะด่าแล้วเขาจะไม่ยอมเรื่องนี้เขาจะไม่ยอมให้ผู้หญิงคนนี้นะคะให้ผู้หญิงเวียดนามคนนี้เปิดเผยว่า เขาพูดว่าเขาเป็นสามีเพราะว่าเขาบอกว่าเขาไม่ใช่สามีของผู้หญิงคนนี้แต่เขาแค่มีลูกเขามีลูกด้วยกันแต่เขาไม่มีเมียเขาจะมาพูดแบบนี้ตลอดเวลาคือหลังจากนั้น ผู้หญิงไทยคนนี้เลือกที่จะบล็อกนะคะเลือกที่จะเดินออกมา เธอช่วงนั้น เลิกกันนะคะ3 ปี 3 ปีนะคะที่เลิกกันไปคือช่วง3 ปีนั้นคือต่างคนต่างไปต่างไม่รู้ชะตากรรมของกันเลยจังยังไม่รู้คือตัดขาดทุกช่องทางคือไม่รู้เรื่องราวของกันและกันเลยและผู้หญิงไทยคนนี้ก็หาแฟนไปเรื่อยๆก็คบกับคนอื่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆคุณเชื่อไหมว่าในช่วง3 ปีที่นาง พยายามที่จะหาคนอื่นพยายามที่จะหาแฟนอะมีนะ มีแฟนเข้ามาค่อนข้างที่จะหลายคนเข้ามาคบกับคนนั้นคนนี้คนนั้นคนนั้นคนนี้ไปเรื่อยๆแต่ไม่เคยมีใครไปด้วยกันรอดเลยแม้แต่คนเดียว จะคบกันจริงๆไม่เกิน2 เดือน3 เดือนหรือปีหนึ่งก็คือนางก็มีสาเหตุคือต้องเลิกกันกับผู้ชายคนอื่นตลอดนะคะแล้วผู้ชายคนนี้ ผู้ชายน็อตคนนี้นะคะ นางก็ไม่รู้ข่าวคราวกันเลยแล้ว ไม่รู้อะไรเหมือนกันวันหนึ่งนะคะวันหนึ่ง หลังจากที่ความรักครั้งล่าสุดของผู้หญิงไทยคนนี้นะคะที่ไปคบกับแฟนอีกคนหนึ่งนะคะไปเจอกับแฟนอีกคนหนึ่งก็คบกันไปแล้วได้แบบไม่ถึงปีนายไปถึงปีนางก็เลิกคือไปกันไม่รอดไปกันไม่รอดไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันคือไปกันไม่รอดแล้วรักครั้งสุดท้ายนะหลังจากที่เลิกกับผู้ชายคนใหม่นี้นางก็ไปอีกนะคะนางก็เข้าไปล็อกอินไปหาคู่ในเว็บไซต์หาคู่นั่นอีกแล้วเธอ ไปเจอกันอีก ไปเจอกันกับผู้ชายคนนี้อีกในเว็บหาคู่ เว็บเดิมด้วย Tinder ไปเจอกับแฟนเก่า ที่มีลูกกับผู้หญิงคนอื่นเนี่ย ไปเจอกันแล้วไป match กันอีกคือในความที่คือแบบคือคุณคิดออกไหมในความที่เจอไม่ได้เจอกันมานาน3 ปี3 ปีที่คือไม่ได้เจอกันเลยคือ3 ปีในความรู้สึกเฮ้ยไปเจอกันอีกในเว็บหาคู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วคือก็เลยลองไปกดไลค์ดูอะไรประมาณนี้เฮ้ยในความรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมัน เขาก็มีลูกมีเมียแล้วทำไมเขาถึงยังมาอยู่ในเว็บหาคู่อะไรประมาณนี้ในความรู้สึกในความสงสัยใช่ไหมก็ไปกดนะคะผู้หญิงคนนี้ก็ไปกดถูกใจอ้าวไปกดเสือกดันไป match กันอีกทั้งสองคนไป match กันอีกอ้าวสรุปก็เลย อ้าวกลับมาคุยกันก็เลยเข้ามาถามสารทุกข์สุขดิบกันก็ผู้หญิงคนนี้ก็ไทยคนนี้ก็เกริ่นๆไปอ้าวแล้วทำไมเธอมาอยู่ในเว็บหาคู่เมียเธอไปไหนเธอไม่มีสิทธิ์มาอยู่ในนี้นะเธอไม่ใช่เธอไม่โสดเธอมีครอบครัวเธอมีลูกเธอมีเมียแล้วอะไรประมาณนี้ แล้ว ผู้ชายคนนั้นก็บอกฉันไม่เคยมีเมียฉันบอกเธอหลายครั้งแล้วว่าฉันไม่เคยมีเมีย แล้วสรุปสองคนนี้ก็กลับมาคุยกันอีกอ่ะกลับมาคุยกันอีกแล้วผู้หญิงไทยคนนี้ก็ไม่ถามนะคะคือต่างคนต่างไม่ถามต่างคนต่างไม่พูดถึงเรื่อง อดีตที่ผ่านมาอ่ะสรุปก็กลับมาคุยกันคุยกันไปคุยกันมาสักพัก กลับไปเจอกันอีก กลับไปเจอกันอีกผู้หญิงคนนี้ก็กลับไปหาเขาที่บ้านอีก แล้ววันที่กลับไปหาเขาที่บ้าน ผู้ชายคนนี้พยายามที่จะรื้อฟื้นความหลังทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เราเคยทำมาด้วยกัน นะคะหลังที่บ้านหลังนั้นก็คือทำไปนะก็เธอจำตรงนี้ได้ไหมเธอจำนี้ได้ไหม คือช่วงที่เขาคบกันช่วงแรกๆที่ยังไม่มีปัญหากันที่ยังผู้หญิงไทยคนนี้ยังไม่รู้ว่าเขามีลูกกับผู้หญิงคนอื่นอ่ะผู้หญิงคนนี้ไปเยี่ยมไปหาผู้ชายคนนี้ที่บ้านบ่อยอย่างเงี้ยค่ะก็กลายเป็นความคุ้นเคยอะไรประมาณนี้พอกลับไปเจอกันอีกครั้งหนึ่งเขาพยายามที่จะรื้อฟื้นความหลังทุกสิ่งทุกอย่างที่ผู้หญิงไทยคนนี้เคยทำเธอจำตรงนี้ได้ไหมเธอจำได้ไหมว่าเราเคยโน่นนั่นนี่ความรู้สึกดีๆเกิดขึ้นมาอีกครั้ง เกิดขึ้นมาอีกครั้ง จนกลับมาคบกันอีกครั้งหนึ่งนี่ครั้งที่สอง กลับมาคบกันอีก นะคะกลับมาคบกันอีก คือในความที่ผู้หญิงไทยคนนั้นยังไม่แน่ใจแล้วเป็นคนที่แบบไม่กล้าถามไม่อะไรอย่างนี้ ก็เลยมีความรู้สึกว่าเออคือคบไปเหอะอะไรประมาณนี้ในความรู้สึกคือแบบคบแบบไม่จริงจังไงเธอก็คือต่างคนต่างแบบเออช่างอะไรคบเป็นฆ่าเวลาไปอะไรประมาณนี้ในความรู้สึกเหมือนแบบเล่นๆไปอะไรอย่างเงี้ยไม่ซีเรียสอะไรมากมายคือคบกันไปคบกันมา แล้วช่วงที่คบกันช่วงนั้นก็มีทะเลาะกันตลอดคือเพราะต่างฝ่ายต่างไม่มั่นใจกันคือในความที่ผู้หญิงไทยคนนั้นก็เป็นแบบตะขิดตะขวงใจเฮ้ยมึงเคยหลอกกูมาแล้วครั้งหนึ่งอะไรประมาณนี้คือช่วงที่คบกันช่วงนั้น ก็คือทะเลาะกัน มาเรื่อยๆมีบางครั้งบางคราวที่ไปดีกันทะเลาะกันดีกันทะเลาะกันอะไรประมาณนี้เรื่องผู้หญิงเรื่องโน่นนั่นนี่บ้าง จนถึงคุณเชื่อไหมว่า สองคนนี้เนี่ย เคยเลิกกันมาแล้ว ห้ารอบ ห้ารอบ นะคะสองคนนี้ห้ารอบ ทะเลาะกันจนจะเป็นจะตายด่าพ่อล่อแม่กันด่าสารพัดผู้หญิงไทยคนนี้ด่าผู้ชายนะคนนี้สารพัดสารเพด่าไม่เป็นที่ชิ้นดี ในความที่นางโกรธแค้นนางเครียดแค้นว่าผู้ชายคนนี้มาแบบทำไมมาโกหกมาหลอกมาอะไรเขาอะไรประมาณนี้ด่าสารพัดแต่คุณเชื่อไหมผู้ชายคนนี้ไม่เคยโกรธผู้หญิงไทยคนนี้เลยแม้แต่ครั้งเดียว นายพยายาม ถึงแม้ว่าผู้หญิงคนนี้ไม่คุยส่งข้อความมาเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ไม่คุยเคยบล็อกเคยอะไรไปนั้นนายก็มองหาช่องทางอื่นคุณรู้ไหมว่าผู้หญิงไทยกับผู้ชายนั้นคนเนี้ย เคยไปเจอกันในเว็บหาคู่อ่ะ4 ครั้ง 4 ครั้ง คือหลังจากที่ทะเลาะกันไง นางผู้หญิงไทยนางนี้นางก็เยอะไงเธอ คือหลังจากที่ทะเลาะกันเอ้ยฉันไม่สนใจฉันไม่แคร์เธอหรอกนางก็ไปหาคนใหม่ในเว็บหาคู่ แล้วผู้ชายคนนี้ก็ตามไป เพราะคือต่างคนต่างรู้แหล่งกันแล้วไงเธอ ไปเจอกันที่นั่นไง คือต่างคนต่างรู้แหล่งอ้าวอ่ะมึงทะเลาะกับกูใช่ไหมกูรู้ว่ามึงจะไปไหนอ่ะผู้ชายรู้ อ่ะเขาอย่างนี้เขาจะเรียกว่างูไก่เห็นตีนงูงูเห็นนมไก่อะไรประมาณนี้ อ่ะมึงบล็อกกูใช่ไหมกูรู้ว่ามึงทะเลาะกับกูแล้วมึงจะไปไหนใช่ไหมไปเธอ ผู้หญิงคนนี้ไป login ในเว็บหาคู่ผู้ชายคนนี้ก็ตามไปอีกก็ไปเจอกันในเว็บอีกอ้าวสรุปแล้วก็คือกลับมาคุยกันอีกก็คือไปไหนมาไหนไม่ขาดคือมันเลยกลายเป็นเรื่องที่แบบว่า คือเรื่องตลกอะเธอคือแบบเหมือนทะเลาะเหมือนเด็กทะเลาะกันอะคุณคิดออกปะคือเหมือนเด็กทะเลาะกันเออโกรธกูใช่ไหมกูทะเลาะเดี๋ยวกูตามง้อมึงแป๊บเดียวเอาลูกอมไปง้อไปขอคืนเดียวเดี๋ยวมึงก็คืนกันอะไรประมาณนี้จนนะคะจนถึงบทสรุปทุกวันนี้ ผู้ชายคนนั้นก็ เลิกกับผู้หญิงคนนั้นที่มีลูกด้วยกัน เลิกโดยสิ้นเชิงเลย นะคะเลิกโดยสิ้นเชิงแต่เขาจะดูแลแค่ลูกก็คือส่งเงินให้ลูก นะคะเพราะว่า คนที่มีลูกกับเขาเนี่ย เป็นคนดูแลลูกตลอดเขามีหน้าที่คือแค่ จ่ายค่าเลี้ยงดูคือ ต่างคนต่างไปไหนไม่รอด ต่างคนต่างไปไหนไม่รอดสุดท้ายกลับมาคบกันกลับมาเจอกันคุณรู้ไหมสองคนนี้ ช่วงจากวันเริ่มต้นจนถึงทุกวันเนี้ยอยู่ด้วยกันมาเนี่ย เป็นคู่กับคู่เวรคู่กรรมด้วยกันมาเนี่ย5 ปี6 ปีแล้ว6 ปีละ อ่ะ6 ปีละจนถึงทุกวันนี้นะคะ เพิ่งจะกลับมาคบกันอีกครั้งล่าสุดเนี่ยทุกวันนี้แล้วสถานะครั้งล่าสุดคือ ต่างคนต่างโสด ผู้ชายก็โสด ผู้หญิงก็โสด ผู้ชายคนนั้นก็ไม่มีภาระไม่มีพันธะอะไรแล้วก็คือมีหน้าที่ส่งเงินเลี้ยงดูลูกอย่างเดียวแล้วสรุปทุกคนสองคนนี้ก็กลับมาคบกันจนถึงทุกวันนี้ในกรณีแบบนี้นะคะพี่ดินขอเรียกว่า คู่เวรคู่กรรม คู่เวรคู่กรรมนะคะคนที่เคยถ้าเป็นลักษณะนี้พี่ดินคิดว่า คงเคยจะเคยทำกรรมทำอะไรร่วมกันไว้นั่นแหละมันถึงตัดกันไม่ขาดสักที นะต่างคนคือทะเลาะเบาะแว้งกันจะฆ่ากันตาย ต่างคนต่างแยกย้ายไปมีแฟนมีอะไร หลายต่อหลายครั้งไปคิดที่จะเริ่มต้นใหม่กับใครหลายคนแต่ต่างคนต่างไปไม่รอดสุดท้ายก็กลับมาเหมือนเดิม ในกรณีแบบนี้พี่ดินคิดว่ามันเป็นคู่เวรคู่กรรมนั่นแหละ <laughs> ไม่ใช่เนื้อคู่มันน่าจะเป็นคู่เวรคู่กรรมอะค่ะแต่ว่าฟังไปมันก็ดูตลกอะชีวิตคนอะนะเส้นทางของชีวิตคนแต่ละคนอะ มันไม่ perfect มันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบมันก็มีเรื่องราว story ของชีวิตของแต่ละคนนะคะอย่างที่พี่ลินคิดว่าอะไรที่สำคัญในการที่คนสองคนตัดกันไม่ขาดเลยมันเป็นเพราะ สายสัมพันธ์ นะคะความรัก ที่ยังฝังลึกในจิตใจ ของคนสองคน พี่ลินว่าการใช้ชีวิตในช่วงที่เราอยู่ด้วยกัน มันเป็นอะไรที่ใช้คำนี้ดีกว่าว่า ช่วงที่เราไปเดทกัน การช่วงที่เราอยู่ด้วยกันเนี่ย เพราะว่าเราพยายามที่จะตักตวงความสุขจากกันและกัน พยายามที่จะให้สิ่งดีๆ ซึ่งกันและกัน นั่นแหละมันเป็นช่วงเวลาที่ทำให้คนสองคนมีความฝังใจ มีความประทับใจซึ่งกันและกัน มันก็เลยกลายเป็นสายสัมพันธ์ กลายเป็นความผูกพันที่มันตัดกันไม่ขาด ถึงแม้ว่าเราพยายามที่จะไปหาคนอื่นเพื่อที่จะมาทดแทน แต่ในเมื่อจิตใจเราอ่ะมันฝังใจ มันมีความสัมพันธ์ มันมีสายสัมพันธ์กับคนคนนี้แล้วเนี่ย การที่จะหาคนอื่นมาทดแทนเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องง่าย อันนี้พี่ลินเข้าใจเลยนะคะ ถ้าพี่ลินมาเจอสตอรี่นี้พี่ลินคิดว่าสายสัมพันธ์อ่ะมันตัดยากมาก ความรักอ่ะ ถ้าคุณความรักความหลงอ่ะ คุณตัดกันแป๊บเดียว แต่คำว่าความสัมพันธ์อ่ะ มันตัดยากอ่ะงั้นก็เป็นสตอรี่แบบนี้ คุณจะเรียกว่าคู่อะไรก็แล้วแต่พี่ลินก็มาเล่าให้ฟังนะเป็นมุมหนึ่งของชีวิต สาวไทยกับหนุ่มนอร์เวย์หนุ่มไวกิ้งอะไรคนไวกิ้งนี่ก็ใช่ย่อยนะคะ ความเจ้าชู้ก็ไม่ใช่น้อยๆนะคะ ถ้าใครจะคบกับผู้ชายไวกิ้งก็ต้องทนหน่อยนิดนึง แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ทุกคนบางคนก็ไม่ได้เจ้าชู้ แต่ว่าเท่าที่พี่ลินเจอมานี่ก็ค่อนข้างที่จะเจ้าชู้เยอะเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเขาก็มีความน่ารักในมุมของเขานั่นแหละเดี๋ยวยังไงวันนี้พี่ลินขอปิดคลิปแค่นี้นะคะ มาเล่าสู่กันฟังมีอะไรพี่ลินจะมาเล่าสู่กันฟังอีกนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ